สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Inside เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวท้องแก่ใกล้คลอดคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนทำให้สามีของเธอน่ะตายทำให้เธอต้องอาศัยอยู่บ้านตามลำพังแต่ว่าความโชคร้ายของเธอเนี่ยก็ยังไม่หมดลงเพราะว่าเธอเนี่ยกำลังถูกตามรังควานจากผู้หญิงลึกลับอีกคนหนึ่งจนทำให้เรื่องราวสยองขวัญนำมันตามมาและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นมาที่อุบัติเหตุบนถนนซึ่งก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งประสบอุบัติเหตุบนถนนซาร่าภรรยาที่กำลังท้องแก่เธอบาดเจ็บสาหัสมากแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจยิ่งกว่านั้นก็คือแมทธิวสามีของเธอที่เป็นคนขับรถหนักตายไปแล้วเมื่อเวลาผ่านไปหลังจากที่ซาร่าสูญเสียสามีในอุบัติเหตุครั้งนั้นเธอก็เลยจำเป็นต้องใช้ชีวิตคนเดียวดูแลตัวเองและก็ลูกในท้องซาร่าไปหาหมอตามนัดประจำจนกระทั่งเธอเนี่ยใกล้คลอดคุณหมอและก็พยาบาลต่างก็คอยดูแลเธอจะมีก็แต่พยาบาลคนหนึ่งเท่านั้นที่เข้ามาคุยกับเธอโดยท่าทีที่แปลกๆแถมก็ยังสูบบุหรี่ใกล้จุดที่เธอนั่งอยู่ด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งพยาบาลคนนั้นก็เลยถูกเพื่อนร่วมงานเตือนไปบ้างว่าเธอน่ะไม่ควรทำแบบนี้เพราะมันน่ะไม่เหมาะสมจากนั้นซาร่าเนี่ยก็ได้เจอกับแม่ของเธอที่มาเยี่ยมและก็ถามข่าวคราวว่าเธอใช้ชีวิตยังไงบ้างหลังจากที่สามีตายเพราะว่าหญิงท้องแก่คนเดียวน่ะก็คงใช้ชีวิตอย่างยากลำบากพอสมควรแต่แม่ของซาร่าเนี่ยก็พยายามจะแนะนำผู้ชายคนใหม่ให้กับเธออย่างเช่นจอห์นปีแอร์เพราะคิดว่าซาร่าเนี่ยควรจะมีผู้ชายสักคนคอยดูแลแต่ว่าซาร่าน่ะเธอก็ยังรักแมทธิวอยู่มากและก็ไม่ต้องการจะมีใครแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยอมจะออกมาเจอกับจอห์นตามที่แม่ต้องการแต่ว่าทั้งสองเนี่ยก็แค่มาเจอกันและก็เดทกันเท่านั้นภาพในหัวของซาร่าเนี่ยก็ยังคงมีแต่แมทธิวอยู่และมันก็ยังชัดในใจอยู่เสมอหลังจากนั้นซาร่าก็กลับมาที่บ้านเธอดูแลตัวเองคนเดียวไม่ค่อยอยากเจอกับใครอาจจะเป็นเพราะว่าเธอน่ะยังคงเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจังหวะนั้นแม่ของเธอเนี่ยก็โทรหาพอดีเธอก็เลยคุยกับแม่ว่ามันจำเป็นต้องมาหาเธอบ่อยก็ได้เพราะว่าเธอน่ะอยากอยู่คนเดียวและก็ในคืนนั้นขณะที่เธอกำลังคิดถึงแมทธิวพร้อมกับกำลังถักเสื้อผ้าอยู่เธอเนี่ยก็เผลอหลับไปบนเก้าอี้พร้อมกับฝันเห็นแมวดำและก็เห็นว่าตัวของเธอน่ะอาเจียนจนเกือบตายก่อนที่เธอนั้นจะตื่นขึ้นมาและก็ได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านพอดีซึ่งมันก็เป็นเวลาที่ดึกมากแล้วทำให้ซาร่าน่ะไม่ยอมเปิดซาร่าน่ะถามว่าคนหน้าประตูน่ะเป็นใครปลายทางน่ะก็เลยตอบเป็นเสียงผู้หญิงลึกลับขอให้ซาร่าน่ะเปิดประตูให้หน่อยเพราะว่าเธอน่ะรถเสียอยู่และมันก็น่ากลัวมากแต่เพื่อความปลอดภัยซาร่าน่ะก็บอกว่าไม่สะดวกเพราะว่าสามีของเธอน่ะนอนหลับไปแล้วเกรงว่าจะเป็นการรบกวนแต่ว่าหญิงสาวที่อยู่หน้าประตูคนนั้นน่ะกลับรู้ว่าซาร่าน่ะอยู่คนเดียวเพราะว่าสามีของซาร่าน่ะตายไปแล้วจนทำให้เธอน่ะตกใจว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นน่ะถึงรู้เรื่องราวของเธอแล้วหญิงคนนั้นน่ะก็เริ่มเคาะประตูเสียงดังขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าต้องการจะเข้ามาในบ้านซาร่าเนี่ยก็เลยโทรหาตำรวจทันทีจากนั้นซาร่าเนี่ยก็เข้าไปในบ้านและก็พยายามจะตั้งสติเธอปิดไฟในบ้านทั้งหมดและก็ล็อกประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยแต่มันเนี่ยก็มีประตูกระจกอยู่ด้านหนึ่งของบ้านหญิงสาวลึกลับคนนั้นเนี่ยก็มายืนจ้องซาร่าอยู่ในความมืดจนทำให้เธอเนี่ยกลัวมากแต่ว่าก็ตั้งสติไว้พร้อมกับคว้ากล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายภาพของผู้หญิงคนนั้นถึงแม้มันจะเป็นเวลากลางคืนแต่ด้วยแสงแฟลชจากกล้องก็พอให้เธอเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นลางๆได้หญิงคนนั้นน่ะโกรธมากก็เลยต่อยประตูกระจกน่ะเข้ามา สักพักหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็หายไป ซาร่าเนี่ยก็รีบเดินไปชั้นบนของบ้านและก็ล้างฟิล์มจากกล้องที่ถ่ายไว้ เพราะอยากจะรู้ว่าเธอน่ะเป็นใคร และเธอก็เจอกับใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นปรากฏในรูปถ่ายที่เธอน่ะถ่ายไว้หลายรูป เพราะว่าซาร่าน่ะมักจะพกกล้องติดตัวไว้ตลอดเวลา เวลาที่เธอน่ะไปไหนมาไหน แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นแอบสะกดรอยตามเธอมานานแล้วจนกระทั่งเสียงออดหน้าประตูน่ะดังขึ้น พร้อมกับแสงไฟรถตำรวจที่มาถึงบ้านของเธอ แต่พอตำรวจมาถึงก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะได้หนีไปแล้ว และภาพที่เธอถ่ายไว้น่ะมันก็มืดเกินกว่าจะเห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้นได้ ตำรวจเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบและก็เฝ้าดูรอบๆบ้านตามเวลา ก่อนที่เขาจะกลับไปทำให้ซาร่ากังวลและก็นอนไม่ค่อยหลับ เธอเนี่ยก็เลยโทรไปหาจอห์นเพื่อจะให้มาหาเธอในตอนเช้า และก็ช่วยปรับแสงสว่างในกล้องที่เธอเนี่ยถ่ายรูปไว้ให้หน่อย จากนั้นเธอเนี่ยก็หลับไปจนกระทั่งกลางดึกซาร่าเนี่ยก็ได้หลับไปเพราะว่าความเหนื่อย หญิงสาวคนนั้นเนี่ยแอบเข้ามาในบ้านของเธออีกครั้งหนึ่ง โดยไม่รู้ว่าเข้ามาทางไหน หญิงสาวคนนั้นดูเหมือนจะมีเป้าหมายชัดเจน เธอเนี่ยค้นเอากรรไกรคมๆแล้วก็แอลกอฮอล์เพื่อจะมาจัดการผ่าท้องของซาร่าในตอนที่เธอหลับ และก็ทำแบบนั้นจริงๆ โดยที่ไม่รู้สึกกลัว แต่พอหญิงคนนั้นกรีดไปที่หน้าท้องของซาร่า เธอเนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด หญิงสาวคนนั้นต้องการจะทำร้ายซาร่าอย่างจริงจัง แต่ซาร่าเนี่ยก็ทั้งสู้ทั้งกลัว และก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการอะไรกันแน่ ซาร่าเนี่ยก็เลยรีบหนีไปทั้งที่เธอเนี่ยยังบาดเจ็บอยู่ และจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำพร้อมกับล็อกประตูไว้ โดยแรงกระแทกและการโดนกรีดที่หน้าท้องทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเนี่ยใกล้คลอดแล้ว เพราะมีน้ำคร่ำไหลออกมา ต่อมาหญิงสาวลึกลับเนี่ยก็พยายามจะพังประตูห้องน้ำเข้าไป แต่มันเนี่ยก็ไม่สำเร็จ ซึ่งเธอเนี่ยก็ยังคงรออย่างใจเย็นจนกระทั่งจอห์นเข้ามาที่บ้าน หญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็รีบสวมรอยว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่ของแมทธิว อดีตสามีของซาร่าที่ตายไปทำให้จอห์นยอมนั่งคุยด้วยสักพักใหญ่ แต่ความเนี่ยก็แตกจนได้ เพราะแม่ของซาร่านั้นเข้ามาหาเธอพอดี และแม่ของซาร่าเนี่ยก็รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยไม่ใช่แม่ของแมทธิวอย่างแน่นอน แม่ของซาร่าเนี่ยก็เห็นว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดี ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปชั้นบน เพื่อจะดูว่าซาร่าน่ะปลอดภัยดีไหม แต่ว่าโชคร้ายเพราะว่าซาร่าไม่รู้ว่าแม่ของเธอเนี่ยกำลังวิ่งตรงมาที่ห้องน้ำที่เธออยู่ พอประตูเนี่ยถูกเปิดออกเธอก็เลยใช้เหล็กแหลมเนี่ยแทงไปที่คอทันทีทำให้เธอพลั้งมือฆ่าแม่ตัวเองโดยที่ไม่ตั้งใจ แถมซาร่าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแม่ของเธอจะมาที่บ้านกลางดึก ส่วนจอห์นตอนนี้ก็ตกอยู่ในอันตราย หญิงสาวคนนั้นไม่มีทางปล่อยให้ใครรอดไปได้อย่างแน่นอน เธอจัดการฆ่าจอห์นอย่างทรมาน ก่อนที่เขาน่ะจะตายคาที่ และจังหวะที่หญิงสาวคนนั้นกำลังลากศพของจอห์นไปชั้นล่าง ซาร่าก็พยายามจะวิ่งไปที่ห้อง เพื่อจะหาอะไรบางอย่างพอจะมาช่วยเหลือตัวเอง แต่ก็ปรากฏว่ามันน่ะไม่มีเลย เธอก็เลยรีบกลับมาหลบห้องน้ำอย่างเดิมทำให้หญิงสาวคนนั้นเกือบจับตัวเธอได้ แต่ว่าซาร่าเนี่ยก็เร็วกว่า และก็รีบล็อกประตูห้องน้ำทันเวลา หญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็เริ่มไม่พอใจ เธอเนี่ยเริ่มหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบเพื่อรอเวลาให้ซาร่าน่ะทนไม่ไหว และจากนั้นเนี่ยก็ฆ่าแมวที่ซาร่าเลี้ยงเอาไว้ จนถึงตอนนี้ซาร่าเนี่ยก็พยายามถามผู้หญิงคนนั้นว่าต้องการอะไร แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ยอมบอกสักที บอกแค่ว่าให้ซาร่าน่ะออกมา เวลาผ่านไปซาร่าเนี่ยก็เริ่มปวดท้องหนักขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้ก็เหมือนกับจะคลอดเต็มทีหญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอต้องการแค่เด็กในท้องของซาร่าเท่านั้น เพราะคิดว่าซาร่าน่ะคงจะไร้ประสิทธิภาพในการจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ ก็เลยพยายามจะกรีดท้องของเธอเพื่อจะเอาเด็กเนี่ยออกไป และก็ในขณะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบหมู่บ้านของซาร่าพอดีทำให้หญิงคนนั้นน่ะระวังตัวมากขึ้น เพราะมีตำรวจมาคอยตรวจดูความเรียบร้อยตามหน้าที่ หญิงคนนั้นก็เลยจัดการขังซาร่าไว้ที่ห้องนั้น โดยการดึงเอาชั้นวางมาปิดประตูไว้ทำให้ซาร่าไม่สามารถจะปลดล็อกประตูออกมาได้ ตำรวจเนี่ยก็เลยแยกตัวไป2คนเหลือไว้เพียงแค่1คนที่คอยเฝ้าดูผู้ต้องหาที่จับมาพอตำรวจทั้งสองคนเดินไปเคาะประตูหน้าบ้านของซาร่าหญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็เดินออกมาเปิดเหมือนกับไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นและก็บอกกับตำรวจอย่างใจเย็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วตำรวจเนี่ยก็เลยหันกลับไปแต่ก็ยังไม่ทันได้ถึงรถหนึ่งในตำรวจเนี่ยก็จับสังเกตได้ว่าที่จริงแล้วเหตุที่ได้รับแจ้งให้มาคอยตรวจตรานั้นคนที่แจ้งนั่นก็คือผู้หญิงท้องแก่แต่เมื่อกี้ที่เปิดประตูมาเนี่ยไม่ใช่คนท้องตำรวจสองคนเนี่ยก็เลยย้อนกลับไปที่บ้านอีกครั้งหนึ่งพอเข้าไปเนี่ยก็เริ่มสังเกตเห็นพิรุธและก็เริ่มได้ยินเสียงของซาร่าดังมาจากห้องน้ำชั้นบนทำให้ตำรวจเนี่ยแยกกันแต่ว่าหญิงคนนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมเธอก็เลยจัดการฆ่าตำรวจไปหนึ่งคนและก็ตามขึ้นไปจัดการกับตำรวจคนที่สองทำให้ตำรวจทั้งสองคนน่ะตายในบ้านซาร่าไปด้วยและจากนั้นตำรวจหนึ่งคนที่เหลือที่กำลังควบคุมผู้ต้องสงสัยอยู่น่ะก็ได้ยินเสียงปืนที่มันดังขึ้นมาจากในบ้านก็เลยคิดว่าอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ได้แต่ว่าถ้าออกไปตอนนี้แล้วก็อาจจะเป็นการละเลยปฏิบัติหน้าที่ตำรวจคนที่3เนี่ยก็เลยเข้าไปในบ้านของซาร่าและก็จำเป็นต้องลากผู้ต้องสงสัยคนนั้นไปด้วยพอเข้าไปในบ้านก็เห็นว่ามีศพคนในบ้านมากมายที่หญิงสาวน่ะฆ่าไปจังหวะนั้นหญิงคนนั้นก็เข้าไปหลบอยู่ในมุมหนึ่งของบ้านจากนั้นตำรวจและก็ผู้ต้องสงสัยที่ติดตามมาด้วยน่ะก็ร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือซาร่าเพราะว่าตอนนี้สภาพของซาร่าน่ะอ่อนเพลียอย่างมากและเธอเนี่ยก็พร้อมจะคลอดแล้วแต่ว่าในขณะที่กำลังทำการช่วยเหลืออยู่นั้นไฟในบ้านนั้นก็ดับลงซึ่งก็พอเดาได้ว่าน่าจะเป็นฝีมือของผู้หญิงคนนั้นทำให้การช่วยเหลือซาร่าน่ะเป็นไปได้ยากขึ้นแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็พยายามทำแผลและก็ประคองซาร่าขึ้นมาจนได้ตำรวจเนี่ยก็บอกให้ซาร่าไปพักที่ห้องก่อนเดี๋ยวเขาจะเดินไปดูที่แผงควบคุมไฟในบ้านให้แต่ว่าสุดท้ายหญิงคนนั้นที่หลบอยู่ในมุมมืดของบ้านก็เข้ามาจัดการกับตำรวจคนที่3และก็ผู้ต้องสงสัยคนนั้นจนตายคาที่ต่อมาเมื่อจัดการกับทุกคนที่มาขวางทางเป้าหมายคนนั้นน่ะก็คือซาร่าที่เธอน่ะยังจัดการไม่เสร็จคราวนี้เธอเดินเข้าไปในห้องนอนแล้วก็เห็นว่าซาร่านอนหลับอยู่ร่างกายของซาร่าน่ะอ่อนเพลียอย่างมากจนเผลอหลับไปหญิงคนนั้นก็เลยค่อยๆเดินขึ้นไปคร่อมตัวของเธอไว้และก็พยายามจะจูบซาร่าจนซาร่าน่ะสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวและก็รีบหนีออกมาจากห้องนอนพร้อมกับหยิบเหล็กแหลมน่ะติดมือมาด้วยในการจะป้องกันตัวหญิงสาวคนนั้นก็ไม่ยอมวางมือจากซาร่าง่ายๆก็เลยรีบตามมาทั้งสองคนน่ะก็เริ่มสู้กันแต่ดูเหมือนกับว่าซาร่าจะเสียเปรียบมากๆเพราะเธอน่ะบาดเจ็บหนักและจะกระทบกระเทือนกับลูกในท้องได้ง่ายแต่ว่าซาร่าเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันทั้งสองคนเนี่ยก็สู้กันจนซาร่าน่ะเสียหลักและก็บาดเจ็บจนแทบจะลุกไม่ไหวจังหวะนั้นหญิงคนนั้นก็คิดว่าซาร่าน่ะคงจะลุกไม่ไหวแล้วเธอก็เลยไปหยิบบุหรี่มาสูบอย่างใจเย็นแต่ว่าซาร่านั้นก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาดเธอก็เลยหยิบขวดสเปรย์ที่พอจะเอื้อมถึงน่ะมาพ่นใส่ใบหน้าของหญิงคนนั้นแน่นอนว่าสเปรย์นั้นน่ะก็ลุกเป็นไฟและก็ทำให้ไฟเนี่ยลุกท่วมใบหน้าและก็เส้นผมของหญิงคนนั้นจนทำให้เธอน่ะต้องวิ่งออกไปตั้งหลักเธอจะไม่ยอมแพ้คนที่จะฆ่าเธอโดยเด็ดขาดเธอน่ะหยิบเหล็กแหลมขึ้นมาเพื่อจะฆ่าตัวตายเพราะคิดว่ายังไงตัวเองเนี่ยก็ไม่รอดอย่างแน่นอนพร้อมกับใช้เหล็กแหลมน่ะจัดการไปที่คอของตัวเองและก็ยั้งมือเอาไว้ก่อนเมื่อลูกในท้องของเธอเนี่ยกำลังดิ้นอยู่ทำให้เธอเนี่ยเปลี่ยนใจและก็ใช้สกอตเทปเนี่ยพันคอของตัวเองไว้แทนและเธอเนี่ยก็เดินไปในบ้านเพื่อจะหากล้องถ่ายรูปซาร่าเนี่ยค่อยๆประคองตัวเองให้ถ่ายรูปมุมต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านตอนนี้และเธอเนี่ยก็เดินไปถึงห้องหนึ่งก่อนได้เจอกับผู้หญิงคนนั้นที่กำลังก้มหน้าก้มตาซ่อนตัวอยู่เพราะว่าตอนนี้หน้าตาเนี่ยแทบจะดูไม่ได้เลยซาร่าเนี่ยกำลังยกอาวุธขึ้นมาเพื่อจะฆ่าหญิงคนนั้นแต่ว่าหญิงคนนั้นเนี่ยกลับบอกกับเธอว่าจะฆ่าเธออีกครั้งใช่ไหม เพราะก่อนหน้านี้ซาร่าเนี่ยก็เคยฆ่าเธอมาแล้วซาร่าก็ยังงงว่ามันคืออะไรเพราะว่าเธอไม่เคยฆ่าใครเลยและภาพก็ตัดไปตอนที่เกิดอุบัติเหตุในฉากเปิดเรื่องรถที่เกิดอุบัติเหตุในวันนั้นมี2คันก็คือคันหนึ่งก็คือรถของแมทธิวกับซาร่าและคันของผู้หญิงคนนั้นก็ขับมาพร้อมกับท้องที่แก่เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะทำให้หญิงสาวคนนั้นนะต้องสูญเสียลูกในท้องของเธอไปเธอก็เลยเสียใจอย่างมากจนมีอาการทางจิตและก็ไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ต่อมาซาร่าเนี่ยก็เดินออกมาจากห้องเพราะไฟในบ้านเกิดติดขึ้นมาเธอเดินมาดูที่แผงไฟแล้วก็พบว่ามีตำรวจคนหนึ่งลุกขึ้นมาซ่อมแผงไฟเธอจนมันติดแต่ว่าตำรวจคนนั้นกลับพุ่งเข้ามาทำร้ายเธอและก็ใช้เหล็กแหลมขนาดใหญ่ตีไปที่ท้องของเธอหญิงสาวคนนั้นก็เห็นว่าเด็กถูกทำร้ายก็เลยรีบมาช่วยซาร่าเอาไว้และก็ฆ่าตายซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากนั้นซาร่าเนี่ยก็เริ่มทนไม่ไหวเพราะว่าร่างกายของเธอตอนนี้แย่ลงอย่างมากเธอปวดท้องและกำลังจะคลอดเธอก็เลยขอให้ผู้หญิงคนนั้นช่วยเธอหน่อยเพราะตอนนี้เธอเนี่ยเจ็บปวดอย่างมากหญิงคนนั้นเนี่ยก็สบโอกาสที่ซาร่าไม่สามารถจะสู้เธอได้ทำให้เธอน่ะจัดการผ่าท้องของซาร่าทั้งเป็นเพื่อจัดการเอาเด็กน่ะออกมาจนทำให้ซาร่าน่ะทนไม่ไหวและเธอก็ตายส่วนหญิงคนนั้นก็นำเด็กออกมาได้สำเร็จอย่างที่เธอน่ะตั้งใจเอาไว้แต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นจะยังมีชีวิตรอดหรือเปล่าพร้อมกับที่หญิงคนนั้นได้อุ้มเด็กออกมานั่งคนเดียวและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็ลองมาคุยกันได้นะผมต้องบอกนะครับว่านี่คือหนังที่มีฉากโหดที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะยิ่งตอนจบนะฮะเป็นอะไรที่โหดบรรลัยมากๆแถมมันก็เป็นอะไรที่ติดเรทเกินไปอ่ะจนผมไม่สามารถจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้นะครับในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับมันก็เป็นหนัง slasher ไล่ฆ่าทั่วไปนะครับที่มีความเป็น horror นะฮะผสมผสานเข้ามาด้วยแต่มันก็ยังมีความดีงามนะครับเพราะว่ามันชวนให้เราเนี่ยหวาดเสียวตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงแรกไปจนถึงช่วงสุดท้ายเลยความสยองกับความโหดนะครับก็มาเต็มเหมือนกันและผมก็คิดว่าแฟนๆหนัง horror นะครับไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยและสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.7 คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 87% และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง